สวัสดีค่ะดา ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่มานะคะแต่สมาพี่มาพามารีวิว ของที่พี่มาซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่ค่ะมันมีภาษาไทยด้วยนิดนึง นี่นะซองนี้ อย่างนี้ดูไว้ดูไว้ นี่นะนี่นะนี่นะนี่ ก็มาชิมกัน เดี๋ยวข้าแล้วมันชื่อขนมอะไรเนี่ย คาราเมลนะคะ เขาบอกว่าเผ็ดมาก โอ๊ย ขออนุญาตใช้ฟันนะคะก็เป็นทองค่ะ นี่มาเลย อืม เขาได้ข่าวว่ามันเผ็ดกันมากเลยเหรอ อืมแต่ตัวนี้ต้องลอง หนึ่ง สองสาม เผ็ดก็ว่าเผ็ดนะคะ แต่มันแบบเผ็ดไม่ใช่เผ็ดแบบบ้านเราอะ นี่แบบแสบๆนิดๆออก เปรี้ยว แสบๆกันนะ ของพริกทำจากเกรดเอนะคะ อันนี้ ก็ให้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หากถูกใจอย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ช่วยกันแชร์ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ และกดไลค์เลย กดคลิป กด subscribe เลย กดเลย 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 เร็วๆ กดเลยด้านล่างนะ อย่าลืม กด subscribe นะ อย่าลืม อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe และกด subscribe ที่ช่องเราด้วยนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย